นี่ค่ะ เราจะขึ้นไปด้านบนนี้ค่ะ ทุกคนเป็นบันไดสีสันสวยมากเลยนะคะ
เออ
มีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสองขั้นเลยค่ะนี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพระขันธกุมารที่สูงที่สุดในโลกนะคะ
สองร้อยเจ็ดสิบสองขั้น นี่
ทุกคน
นี่ครับ สูงมาก ดู ดู
สูงประมาณ สี่สิบสองจุดเจ็ด เมตรเลยค่ะนี่
โอ้โห ใหญ่จริง ใหญ่มาก เห็นเขาบอกว่าพระขันธกุมารเนี่ยเป็นลูกของพระศิวะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตามตำนานนะครับ
แล้วก็การมาที่นี่นะคะ แนะนำให้แต่งตัวให้สุภาพนะคะ
อ่า ก็คือถ้าใส่กระโปรงสั้นมาเนี่ย เราก็ต้องมาเช่าตรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่นี่เห็นป้ายอยู่เมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำบาตูนะครับ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโอ้ดูทางขึ้น <laughs> สูงมาก
สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นค่ะทุกคน
เดินเหนื่อยแน่นอน
และชอบตรงที่บันไดเขาจะเป็นสีๆนะคะ
โอ้โห เราจะเดินแบบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าอะไรนะ เปรียบเสมือนเส้นทางสู่สวรรค์
ใช่ค่ะ
นะ
พอไปถึงด้านบนก็จะมีถ้ำศิวาลัยนะคะ ที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ล้านปีเลย
นะครับ เป็นถ้ำเก่าแก่นะครับ ถ้ำนี้มีอายุนานมากแล้ว
ใช่
แล้วก็วัดนี้เพิ่งสร้างตามหลังมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบน อุ้ยสูงมาก ชันด้วยนะ แค่สอง step นะ <laughs> เพิ่งขึ้นมาตรงนี้เองหอบแล้ว สู้ๆดาว แล้วเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของชาวอินเดีย ชาวอินเดียจะมาที่นี่เยอะมากเลย ถ้าเราเห็นตรงลานจอดรถนะครับ ชาวอินเดียมาเยอะมาก ไหวไหม <laughs> เราอีกนิดเดียว เร็วๆๆจะถึงแล้ว นี่ครับ อยู่ตรงนี้แล้ว ไหวไหม
อีกนิดเดียว
<laughs> พักเป็นระยะระยะ
ใจเต้นตุบตับตุบตับ
อุ้ย นี่เราขึ้นมาสูงมากเลยนะเนี่ย นี่ครับ เห็นไหม พระขันธกุมารที่สูงที่สุดในโลก อยู่ตรงนี้เอง
แล้วก็การเดินทางมานะ เรานั่งแก๊ปมาจากกัวลาลัมเปอร์ค่ะทุกคน
ใช่ครับ ค่ารถก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ใช่ค่ะ
สู้ๆ
อีกนิดเดียว
<laughs>
ผู้คนเขานิยมมาขอเรื่องชัยชนะในการงานต่างๆ
อ๋อ
รวมถึงขอลูกด้วยลุง และขอพรในเรื่องของสุขภาพ
อ่า
อาการเจ็บป่วยต่างๆ เพราะว่าพระศิวะคือเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดู และพระขันธกุมารเป็นเทพแห่งสงคราม
อ่า
ไป เราขึ้นไป
ใกล้ถึงแล้ว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว <laughs>
อีกประมาณ ยี่สิบ ขั้น ตอนลงน่าจะสบาย
ใช่
ตอนขึ้นมันมันชันไง อุ้ยถึงแล้ว อีกนิดเดียว
โอ้
ตรงนี้
<laughs>
โอ้
เย้
ในที่สุดก็มาถึงแล้ว สุดยอดด้วยเลย
โอ้โหดูที่เราเดินขึ้นมา สูงมาก สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้น โอ้โห
เราพิชิตแล้ว
<laughs> ไปเดี๋ยวไปดูด้านใน โอ้โห
ข้างในถ้ำใหญ่มาก
นี่คือถ้ำบาโตนะครับ ใหญ่มาก
โอ้ ถ้ำนี้นะคะ มีอายุประมาณ สี่ร้อย ล้านปีเลยค่ะทุกคน
เออ เป็นถ้ำเก่าแก่เลยนะครับ
แล้วเข้ามาข้างในเราจะรู้สึกเย็นสบายเลยนะคะ
ใช่
นี่ไงที่มีรูปปั้นที่เราบอกอะลุง
อ๋อ นี่ไง
รูปปั้นพระศิวะ
นี่นะครับ ด้านในถ้ำบาตูนะครับ ด้านบน อันนี้เป็นแค่ทางเข้านะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในดีกว่า
นี่
วันนี้ไงเขามีน้ำขายด้วย
รูปปั้นพระศิวะใช่
เออ ใครร้อนๆมา <laughs> มีน้ำตรงนี้
รู้สึกเย็นสบายไหม
เออ จริงด้วย รู้สึกแบบหายเหนื่อยหายร้อนเลย
เออโหทุกคน ข้างในถ้ำใหญ่มากเลยนะคะ
อันนี้คือถ้ำบาตูนะครับ อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย
โอ้
โอ้โห ใหญ่มาก อุ้ยนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเราพาไปดูตรงโน้นว่ามีอะไรบ้าง
สูงและใหญ่มากค่ะข้างในถ้ำ
นี่คือข้างในถ้ำบาตูนะครับ ใหญ่มาก
เสียงเสียงมันจะก้องก้องไหมเออมีไก่ด้วยเหรอเห็นได้ยินไก่ขันด้วยอ่ะ
อ่า เหมือนได้ยินไก่นั่นไงจริงด้วยมีไก่
ใช่ไหม
เฮ้ยมีไก่จริงด้วยอ่ะ
เออข้างในมีไก่ด้วยค่ะทุกคนวิถ่ายรูปตรงนี้น่าจะสวยมากค่ะ
เฮ้ย ไก่มาไงวะเนี่ย
ไม่ไก่ ไก่ขันผิดเวลานึกว่าไก่ขันช่วงเช้า
เฮ้ย
เวลามันขันแล้วเสียงมันก้องมันน่าจะชอบนะลุงเนาะ
อืม อะไร
มีไก่สามตัว
ไก่สามตัวก็คือ
ก็คือมันจะมีสาม
<laughs> อุ้ยนี่สี่ตัวแล้ว
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้สีไม่เหมือนเพื่อน
เออขันไหม
สามสามหนึ่ง
<laughs> มายังไงเนี่ยมาอยู่ในถ้ำเฉยเลย
ไก่อะไรเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เขาก็อยู่ตรงนี้นะงงนะ
เออทำไมเขาไม่ไปที่อื่นน่ะ
ทำไมเขาอยู่แต่ตรงเนี้ยแล้วกรงนี้มันก็ออกได้สบายเลยนะทำไมไม่ไปอ่ะ
อารมณ์แบบเราร้องเพลงแล้วเสียงมันก้องแล้วก็ชอบร้องไง
<laughs> ด้านในถ้ำบาตูแล้วมีไก่ด้วย
เออ
มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยฉันว่าด้านบนน่าจะมีอีก
น่าจะมีนู่นห้าอุ้ยมีเยอะเลย <laughs> ตอนแรกนึกว่าสามสี่ตัวที่น่าจะเยอะ
มันขันรับกันไงลุงเออตรงนี้ร้องตรงนู้นตอบไง
เออ <laughs> มาเดี๋ยวพาไปดูด้านบนกันมาถึงแล้วครับถ้ำบาตูอุ้ยสวยมากเห็นไหมจะมีนี่ด้วยเออเนี่ยเห็นไหมอุ้ยสวยมากอุ้ยสวยจริง
ตรงนี้ก็คือโพรงถ้ำนะคะ ทุกคนที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มุมนี้ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะ แล้วมีต้นไม้ขึ้นเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเนี่ยเขาเรียกแบบอะไรนะ กิ่งไม้พันไม้ที่ขึ้นตามภูเขาหินปูนนะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ
คล้ายๆกับอุทัยธานีไหม
ใช่
หุบป่าตาดคล้ายๆกัน
เออคล้ายๆกันค่ะ
เนี่ยจะเป็นโพรงถ้ำแบบนี้นะครับนี่คือเราอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ถ้ำข้างบนนี้ก็จะเป็นรูนะครับเนี่ยเป็นรูใหญ่ๆเลยสวยมาก
ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะ มุมนี้ใครมาที่นี่ก็แนะนำมาถ่ายรูปมุมนี้ค่ะ
สวยมากนี่ข้างหลังเรานี่เห็นไหมเป็นถ้ำนะครับเป็นโพรงถ้ำนี่ <laughs> ดาวเธอเหมือนถ่ายรูปนะไม่เหมือนถ่ายวิดีโอตอนนี้
<laughs>
ใครมาเที่ยวถ้ำบาตูนะนี่ต้องมาตรงนี้เลยสวยจริง
สวยมากเลยเนาะเวลาถ่ายรูปเนี่ย
เออ นี่ดาวเธอจะไปขอพรใช่ปะเนี่ยรีบเลยนะ
<laughs> สายมูค่ะ สายมู
เออ นี่คือภายในถ้ำบาตูนะครับอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเป็นถ้ำที่มีวัดอยู่ด้านในนะครับเป็นวัดสไตล์อินเดียแบบของชาวฮินดูนี่นะครับใหญ่จริงเดินขึ้นมาบนนี้นะครับความสูงของบันไดนะสองร้อยเจ็ดสิบสองขั้นเหงื่อแตกอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้เขาก็มีพิธีด้วยลูก
เออเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าวิสวยดีอะตรงเนี้ย
มีนกยูงด้วย
เราจะว่ายังไงอ่ะอ๋อนี่ไงต้องรอ
อ๋อนี่ไงเขาเริ่มทำแล้วเห็นไหมหนู
เดี๋ยวเราไปดูก่อนเขาทำอะไรอ่ะโอ้นู่น ตอนนี้เขากำลังสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วเขาจะมีพิธีสักอย่างหนึ่ง อ๋อ นี่ไง ต่อคิวเขาต่อคิวเขา อ๋อ นี่ไง อ่า เดี๋ยวเขาให้ให้ตังค์อืม โชคดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยรู้สึกโชคดีมากเลยค่ะเฮ้ยขอพรไปด้วยกันนะคะ
<laughs>
เธอได้ไหม
ได้ นี่ไง เต็มหัวเลย
คืออันนี้เขาเรียกองค์เทพอะไรคะทุกคนมีใครรู้บ้าง
เออมีใครรู้บ้าง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ดีไหม
รู้สึกดีมากเลย รู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจมากเลย
<laughs>
เราได้ไอ้นี่เขาเขาเรียกอะไรนะ แปะตรงนี้ให้ตรงกลางหัวให้
อ่าจะเป็นแป้ง
นี่
พราหมณ์เขาทำพิธี ผมไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ เขาทำพิธีให้แล้วก็แปะตรงนี้ให้เรา
ใช่ เรามาถูกจังหวะพอดีเลย
เขากำลังเคาะอะไรนะ กระดิ่ง แป้งแป้งแป้ง
ใช่
เราก็เลยเดินตามเข้าไป
แต่คนที่เดินเข้าไปมีแต่คนอินเดียเลยนะ
<laughs>
แต่เราก็เดินเข้าไปด้วย
นี่ ได้มาแล้ว แล้วก็ขอพรเรียบร้อย ใครมานะ แนะนำเลยต้องมาลองขอพรที่นี่
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ ข้างในก็จะมีวัดเห็นไหม อันนี้เป็นวัดแบบฮินดูนะครับ ใหญ่มากข้างใน เดี๋ยวผมให้ดู
Batu Caves Beauty of Color
อ่า
เขาจะทำแบบสีสันสดใสตรงบันไดขึ้นมา Beauty of Color
ใครมาเที่ยวกัวลาลัมเปอร์นะ ห้ามพลาดเลยวัดนี้
ใช่ค่ะ
นั่งรถมาจาก downtown แค่ ยี่สิบห้า นาที
เออ เดินทางมาสะดวกมากเลยนะคะ
เออ
ตอนเดินขึ้นอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ พอไปถึงด้านบนหายเหนื่อยเลยค่ะ ข้างบนสวยมากเลยค่ะ เป็นถ้ำใหญ่มากเลยนะคะ
เออ แล้วลิงแต่ละตัวโคตรซน
และระหว่างทางเราจะไม่เหนื่อยเลย เพราะเราหยุดแล้วก็ดูลิงค่ะ <laughs>
<laughs> แล้วได้รูปเซลฟี่กับลิงด้วยนะ
เออ เดี๋ยวเราเอารูปให้ดูนะคะ รูปเซลฟี่กับลิงน่ารักมาก
<laughs>
<chuckles>
ใครมาเที่ยวกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะ แนะนำเลยวัดนี้ห้ามพลาด
ใช่ค่ะ
บาตูเคฟ หรือว่าถ้ำบาตูนั่นเอง
เออ หรือว่าใครมาไม่ได้รูปกับถ้ำได้รูปกับลิง <chuckles>
<laughs>